สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาทดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวในกิจกรรมสงครามจับแมลงนะครับ เนื่องจากว่าเท่าที่ผมสังเกตในกลุ่ม Official มาสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวในกิจกรรมนี้ ผู้เล่นส่วนใหญ่จะสุ่มได้แต่มดทหารเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้ผมจะมาลองทดสอบกับตัวผมเองดูบ้างเนาะว่าผมเนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนอกจากมดทหารบ้างหรือเปล่านะ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นความแตกต่างในการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาว ดังนั้นแล้วนะครับ ผมจะทำการเปิดสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะ และพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผู้เล่นหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะหาไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวมาจากไหนตั้งสี่ตัวเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้ไข่สัตว์เลี้ยงสี่ชิ้น เราก็แค่เปิดสุ่มสี่ ไอ ดี เท่านั้นเองอะนะ ใช่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเล่นแค่สอง ไอ ดี นะ แต่จริงๆแล้วผมเล่นถึงสี่ ไอ ดี เลยนะครับ ซึ่ง ไอ ดี ที่สาม แล้วก็ ไอ ดี ที่สี่ เนี่ยผมก็ปั้นมาเล่นๆได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะ หลักๆเลยก็คือจะเอาไว้ช่วย ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองลงดันเจียนนะครับ เพราะผมคิดว่ามันดีกว่าการที่เราเนี่ยเข้าไปเล่นกับบอทนะนะ เอาละครับ แล้วสำหรับไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวชิ้นแรก ผมจะเปิดใน ไอ ดี หลักก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปแลกเปลี่ยนในร้านค้ากิจกรรมสงครามจับแมลงได้เลยนะ นี่นะครับผมสำหรับไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวเนี่ยก็จะมีคะแนนในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนนะ และผมบอกเลยนะครับว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็สามารถแลกกันได้ทุกคนแน่นอน ขอแค่เราเนี่ยขยันทำกิจกรรมก็พอนะครับ โอเคนะ ก็จัดการแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับไอเทมไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดเลยแล้วกันเนาะว่าผมเนี่ยจะสุ่มได้สัตว์เลี้ยงอะไรนะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ผมอยากได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ เพราะว่า skill การขุดของลูกเจี๊ยบเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ เวลาที่เราเข้าไปเล่นในโหมด arena เพราะว่ามันเอาไปช่วยแก้เกมได้ดีมากๆเลย เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็เปิดกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ <laughs> นี่นะครับ ไม่ต้องดูก็ได้ว่าเป็นอะไรเนาะ เพราะว่าเราสามารถสังเกตตรงช่องแชทได้นะครับ ในรอบนี้นะครับ ผมก็ได้ไข่สัตว์เลี้ยงต้นอ่อนนะครับ ซึ่งถามว่าแย่ไหม ส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็ไม่แย่นะ อย่างน้อยเนี่ยผมก็สามารถเอาไว้ใช้ใน dungeon ได้นะครับผม ส่วนในโหมด พี วี พี เนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน อย่างน้อยเนี่ยเราก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เรื่อยๆเนาะ สรุปแล้ว ไอ ดี หลักนะครับผมไม่ได้มดทหารฟ้านะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม ผมรู้สึกดีกว่าได้มดทหารเยอะเลยนะ <laughs> เอาละครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยสลับไปที่ ไอ ดี รองกันบ้างดีกว่านะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันใน ไอ ดี รองเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปทำการแลกไข่สัตว์เลี้ยงในร้านค้ากิจกรรมกันก่อนเลยเนาะ นี่นะครับ ก็กดแลกเปลี่ยนไปได้เลย เออ สำหรับ ไอ ดี รองเนี่ยผมก็ยังคงคาดหวังเป็นสัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เป็นตัวอะไรเนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดเลยดีกว่านะครับ สังเกตตรงช่องแชทนะครับผม มันจะบอกเรานะว่าเราจะได้ไข่สัตว์เลี้ยงอะไร ผมขอเป็นอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่มดทหารนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมดทหารมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ผมยังไม่อยากได้ตอนนี้เนาะ โอเคนะครับผม สำหรับรอบนี้นะครับ ผมได้มาเป็นกูรูน้อยนะ เออ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผม เพราะว่ากูรูน้อยเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงสาย support เหมือนกันเนาะ ไอ ดี หลักผมได้ต้นถั่วนะครับ ไอ ดี รองได้กูรู รวมๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผมถือว่าดีเลยนะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยกูรูน้อยนะครับผม แล้วก็ต้นถั่วเนี่ยผมอยากได้ใน ไอ ดี ที่สามกับ ไอ ดี ที่สี่มากกว่านะ เพราะว่า ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะ ผมจะเอาไว้เล่นในโหมด arena ยังไงมันก็ต้องเป็นลูกเจี๊ยบอะนะ แต่โดยรวมแล้วก็ดีกว่าได้มดทหารนะครับ <laughs> เอาละเดี๋ยวเราสลับไปที่ ไอ ดี ที่สามกันบ้างดีกว่าเนาะ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปแล้วสอง ไอ ดี เนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ ไอ ดี ที่สามแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยให้เราทำการเข้าไปซื้อไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวในร้านค้ากิจกรรมได้เลยนะ นี่นะครับก็ใช้ทั้งหมด สองหมื่น คะแนนเหมือนเดิมเนาะ และสำหรับใน ไอ ดี ที่สามนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะเป็นต้นถั่วหรือไม่ก็กูรูเนาะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย ไอ ดี ที่สามของผมก็เอาไว้ใช้ในการช่วย ไอ ดี หลักลง dungeon นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่น่าจะดีที่สุดก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงสาย support เนาะ ก็ขอเป็นต้นถั่วหรือไม่ก็กูรูน้อยก็ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับในรอบนี้เขามาแล้วนะครับผม <laughs> อยากจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงต้นถั่วหรือไม่ก็กูรูนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้มดฟ้าน้อยออกมาแล้วนะครับ เท่ากับว่าผมสุ่มมาสาม ไอ ดี เนี่ยก็ได้สัตว์เลี้ยงไม่ซ้ำกันเลยเนาะ สมมุติว่า ไอ ดี ที่สี่ผมสุ่มได้สัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แปลกๆดีเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราสลับไปที่ ไอ ดี ที่สี่กันเลยดีกว่าเนาะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ ไอ ดี สุดท้าย ไอ ดี ที่สี่เนาะ ซึ่งทั้งสาม ไอ ดี ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ทำการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงไปทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ผลปรากฏว่าได้สัตว์เลี้ยงไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่ตัวเดียวเนาะ ไอ ดี หลักเนี่ยผมได้ต้นถั่วนะครับ ไอ ดี รองได้เป็นกูรูน้อย ส่วน ไอ ดี ที่สามเนี่ยก็ได้เป็นมดทหารฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า ไอ ดี ที่สี่เนี่ยจะได้เป็นลูกเจี๊ยบหรือเปล่านะครับโอเคนะ เดี๋ยวเราก็ทำการแลกเปลี่ยนไข่สัตว์เลี้ยงในร้านค้ากิจกรรมได้เลยเนาะ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทั้งสี่ ไอ ดี ที่ผมเล่นเนี่ยเป็น ไอ ดี สายฟรีทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้มีการเติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวเนาะ แต่ว่าสามารถแลกไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวได้ทุก ไอ ดี เลยนะ อย่างที่ผมได้บอกไป ถ้าเราตั้งใจเล่นกิจกรรมจริงๆเนี่ย ยังไงก็แลกได้ทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับวิธีการเล่นกิจกรรมนี้สำหรับสายฟรีเนี่ย ผมก็ได้ทำคลิปแนะนำไว้ใน อี พี ที่แล้วเนาะ ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแลกเปลี่ยนมาเลย อ่า ตอนนี้เราได้ไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวใบที่สี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าใบที่สี่เนี่ยเราจะได้สัตว์เลี้ยงเป็นอะไรเนาะ ซึ่งสำหรับ ไอ ดี ที่สี่เนี่ยผมก็ยังคงหวังเป็นต้นถั่วนะครับ หรือไม่ก็เป็นกูรูน้อยก็ได้ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็อยากได้ต้นถั่วมากกว่านะครับผม มาเดี๋ยวเราลองเปิดเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวที่สี่ก็ถือว่าน่าประทับใจทีเดียวนะ เพราะว่าได้ต้นอ่อนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไม่แย่เลยตรงอย่างที่เราต้องการเลยนะ เพียงแต่ ไอ ดี ที่สามนี่แหละได้มดทหารฟ้าเนาะก็ค่อนข้างน่าผิดหวังไปนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปเปิดไข่สัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวที่ได้จากกิจกรรมสงครามจับแมลงนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ เพราะว่าเปิดได้มดทหารฟ้ามาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะที่ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองเปิดไม่ได้ลูกเจี๊ยบเลยนะครับ สงสัยดูแล้วเนี่ยผมน่าจะต้องใช้ลูกเจี๊ยบระดับสามดาวไปเรื่อยๆก่อนแล้วล่ะครับ ส่วนใครนะครับที่สุ่มได้มดทหารเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ เพราะว่ามดทหารจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถ้าเราเอามาใช้งานให้ถูกวิธี มันจะช่วยทำให้ตัวละครของเราถึกแล้วก็ตายยากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม